โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจนนะคะ จะพาเข้าไปดูที่ดินด้านในนะคะ ว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วขอบกว้างยาวเท่าไหร่ พื้นที่ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ แล้วก็โดยละแวกโดยรอบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดด้านในกันค่ะ ที่ดินนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นทางปูนนะคะ กว้าง ห้า เมตรเลย แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ติดขอบติดถนนเลยนะคะ กว้างอยู่ สิบสอง เมตรนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ที่ดินนะคะ ยาวเข้าไปด้านหลังเลยนะคะข้างหลังก็
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบ
ประมาณ หกสิบ เมตรนะ
โอเค หกสิบ
ตรงนี้นะคะที่ดินร่มรื่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินเป็นเส้นตรงยาวสองงานเลยนะคะ อันนี้ที่ดินนะคะ อยู่ตารางวาละ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ ตรงที่ดินนะคะ ดินก็จะเป็นดินแข็งนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้มันทำสวนอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ ถ้าเราถมปรับที่ดินแล้วนะคะ ด้านหน้าปลูกบ้านได้ ด้านหลังทำสวนได้ค่ะ เพราะว่าในละแวกนะคะ ดินดี ปลูกต้นไม้ดีเลยนะคะ แล้วก็ลมดีอากาศดีด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ที่ดินไปถึงตรงไหนนะคะ ก็คือจากหน้าถนนนะคะ เข้าไปประมาณ หกสิบ เมตร ถ้ามองจากตรงนี้ก็คืออยู่ตรงแถวแถวต้นรัก ต้นรักขวามือนั้นเลย แนวเสานะคะ มีแนวเสาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็จะมีรั้ว มีแนวเสาเช่นเดียวกันนะคะ
อยู่ตรงต้นรัก
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงสุดที่ของเรากันนะคะ ว่าตรงนั้นมีเขตอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะที่ดินนะอยู่เขตชุมชนเลยเพื่อนบ้านในละแวกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำสวนทำไร่กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีอนามัยมีกศน.ขับไปอีกนิดนึงก็เป็นวัดกำแพงแสนจากที่เราทำมาต้นคลิปนะคะ เส้นทางนะ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองด้วย มีโรงพยาบาลกำแพงแสน มีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ มีเทสโก้โลตัส
ในซอยที่เข้ามาที่ดินนะคะ จะมี ซี เจ มีเซเว่น มีตลาดนัดใหญ่อยู่ แล้วก็มีวัด มีโรงเรียนครบนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะ อยู่ด้วย แต่ว่าถ้าหากต้องการไปโรงพยาบาลใหญ่อะค่ะ ก็จะมีโรงพยาบาลกำแพงแสน แล้วก
มีโรงพยาบาลใหม่ด้วยนะ
็
เป็นโรงพยาบาล เอกชนเป็นโรงพยาบาลอินเตอร์
ใช่ มีโรงพยาบาลอินเตอร์ ไม่ไกลมากค่ะ เพราะว่าที่เราอยู่ใน ตรงแถวแถวตลาดเลย ตลาดกำแพงแสน
นี่เลยค่ะพื้นที่นะคะ ก็จะคือเสาต้นนั้นเลย เราจะมีแนวเสาบอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะยาวมาถึงตรงนี้เลย เห็นเสา เห็นเสาอิฐไหมเอ่ย นั่นแหละค่ะ ตรงนั้นนะก็คือที่ของเรานะคะ แปลงเนี้ยที่ดินสวยก็คือเป็นที่ดินเป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็
เดี๋ยวจะโชว์
ใช่
โชว์แผนที่ไว้ให้ทางด้านซ้าย
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวดูพิกัดนะคะ เดี๋ยวในในในคลิปนะคะ เดี๋ยวจะบอกพิกัดอย่างละเอียดให้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ที่ดินเป็นครุฑแดงทุกใบนะคะ แล้วก็มีโฉนดพร้อมโอนเรียบร้อยแล้วทุกใบเลย ทุกแปลงเลย นี่เลยก็มีร่องสวนพร้อมนะคะสำหรับใครที่ อยากมาอยู่นะคะ อยากมาอยู่ในเขตที่ว่าร่มรื่นแล้วก็ยังสามารถทำเกษตรได้ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์เลยราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจ ยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เจนนะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เจนก็กำลังค่อยๆถ่ายคลิปไปทีละแปลงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจที่ดินแปลงไหน หรืออยากให้ไปรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลากันไปก่อนดีกว่าเนอะ แล้วก็ในส่วนที่ดินแปลงเนี้ย นอกจากที่ดินแปลงนี้มีแปลงอื่นอีกไหมมีค่ะ ยังไงก็ทักเข้ามาถามได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ